EP 6 ในซีรีส์ Post-it นะคะ Product Post-it หลังจากก้าวเข้าสู่ตลาดค่ะ จากการต่อสู้เพื่อให้งานวิจัยของตนนะคะ เข้าสู่ตลาดเป็นระยะเวลานานถึง 12 ปีนะคะ ในที่สุดค่ะ Post-it ของดร. Silver ก็เข้าสู่ตลาดได้สักทีนะคะ แถมยังขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอีกด้วยค่ะ ใน EP นี้นะคะมาฟังกันค่ะว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากออกสู่ตลาดละ Post-it มีการพัฒนาปรับปรุงอะไรบ้าง และใช้วิธีอะไรในการสู้กับ Post-it Digital กันค่ะ อยู่มา 6 EP กันแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามฝากกดกันไว้ด้วยนะคะ มาเริ่ม EP 6 Product Post-it หลังจากก้าวสู่ตลาดกันค่ะ หลังจากเริ่มขาย Post-it ในครั้งนั้นนะคะ Post-it ก็ได้รับความนิยมมาตลอด ทั้งทีม Post-it ทั้งทาง Develop นะคะ คือนักวิจัยเนี่ย แล้วก็ทีมการตลาด มีการพัฒนา Post-it ในรูปแบบต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสกรีนโลโก้บริษัทลง Post-it เพื่อใช้งานในองค์กรสำหรับลูกค้าในองค์กรนะคะ ตอนนั้นเขามองว่าตัวนี้มันเป็นการสร้างแบรนด์เนาะ เวลาเขาไปแปะที่ไหนเนี่ยโลโก้แบรนด์ของเขาเนี่ยก็จะตามหลอกหูหลอกตาเราไปเรื่อยๆ ทั้งการปรับขนาดให้เล็กลง ให้มันเหมาะการพกพา ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันเขียนได้มากขึ้นนะคะ มีการเพิ่มสีกระดาษสำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าตัว Post-it เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ Product นะคะ ที่แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่ ๆ เลยอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มขายวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ขายมามากกว่า 50 ปีแล้ว ตัว Product ก็ยังเป็นกระดาษและมีกาวอยู่ตรงปลายด้านหนึ่งนะคะ มีการเพิ่มสีจากสีเหลืองเป็นสีอื่นๆนะคะ เปลี่ยนกระดาษให้ทนขึ้น ปรับกาวให้ติดได้หลายพื้นผิวมากขึ้นอีกหน่อยนะคะ แต่โดยรวมแล้วค่ะ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะว่า Post-it เมื่อตอนที่เขาลงโฆษณาในครั้งแรกนะคะ เป็นอย่างไร และ Post-it ปัจจุบันเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรเห็นไหมคะว่าความแตกต่างเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะ แม้กระทั่งเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยรวมทั้งทางบริษัท 3M เองก็คิดว่าเฮ้ย Post-it เนี่ยแม่งจะรอดไหมนะมันจะต้องไม่ฮิตแล้วแน่ๆเลยเราต้องค่อยๆเสื่อมความนิยมลงทาง 3M ค่ะก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ด้วยการพัฒนา Post-it ในรูปแบบแอปพลิเคชัน แต่หลังจากพัฒนาแล้วนะคะ ตัวยอดขาย Post-it เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมเหมือนเดิมนะคะ เป็นสินค้าที่มียอดผลิตและขายมากถึง 50,000 ล้านใบนะคะ ต่อปีถือว่าเยอะมากอะแล้วไอ้เลขตัวนี้ก็คงที่ไม่ได้ลดลงเลยหลังจากถูกดิจิทัลเนี่ยเหลือพวกแอปพลิเคชัน Post-it มา disrupt นะคะ ต้องบอกว่าดร. Silver อาจจะใช้เวลาในการพัฒนากาวลอกได้ไม่นานนะเขามันคือความผิดพลาดในการวิจัยของเขาอะที่มันเกิดขึ้นไม่นานหรอก แต่กว่าจะทำให้กาวลอกได้ กลายเป็น Post-it ที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้นะคะ ใช้เวลาไปถึง 12 ปีค่ะ ความสำเร็จนะคะไม่ได้มาง่ายๆเพียงข้ามคืน ต้องค่อยๆใช้เวลาในการบ่มเพาะ ค่อยๆใช้เวลาในการหา partner ที่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำร่วมกันได้ และค่อยๆให้ก้าวเข้าสู่ตลาดค่ะ เมื่อมั่นใจว่าตลาดยอมรับแล้วนะคะ เราก็สามารถครองความเป็นหนึ่งใน Product นั้นมาได้ค่ะ จะได้เล่าเรื่องประวัติการเดินทางกว่าจะมาเป็น Post-it แล้วนะคะ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP นี้นะ EP 6 ตรงนี้การเดินทางก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ว่าการเดินทางของ Post-it เนี่ยยังไม่จบเนาะเขาก็ยังมีการเดินทางไปเรื่อยๆ มี Product อีกมากที่รอพัฒนาต่อยอดจาก Post-it ในปัจจุบันค่ะ แต่ว่าใน EP ต่อไปเนี่ยจะเป็น EP สุดท้ายและไม่ค่อยได้เกี่ยวกับการ จุดเริ่มต้นการพัฒนาเท่าไหร่ แต่เป็นเรื่องราวหลังจากที่ Post-it ได้รับความนิยมค่ะ และทางดร. ซิลเวอร์กับ 3M ถูกฟ้องร้องว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนแรกนะที่คิดค้นอีกกาวลอกได้ออกมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันต่อใน EP 7 ฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องความเป็นเจ้าของ Post-it กันได้เลยค่ะ ก่อนจะไปอย่าลืมนะคะ EP สุดท้ายก็ฝากกด subscription กดติดตามกันด้วยนะคะ